ก็เป็นคอร์สที่ รู้สึกตื่นเต้นค่ะ รู้สึกตื่นเต้นมาก เพราะว่าแค่คือการที่เราจะโทรหาคนที่เขาไม่รู้จักเราอะค่ะ มันเป็นสิ่งที่มันท้าทาย มันท้าทาย เพราะว่าเขาไม่รู้จักเราแล้ว เขาก็ไม่ได้เตรียมตัวที่จะรับสายเรา ช่วยให้เราเตรียมตัวได้ดี พอคนที่เขาไม่รู้จักเราแล้วเขารับสายเรา แล้วเขาอยากที่จะคุยกับเราต่ออะค่ะแสดงว่าเราเตรียมตัวมาดีมาก สามารถที่จะได้ contact ต่างๆ เพิ่มเติมที่จะได้มีโอกาสที่เราจะปิดดีลงานกับเขาได้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ตั้งใจมาเรียนเพื่อที่จะส่งลูกน้องอะค่ะเข้ามาเรียน แล้วก็พบว่าคอร์สเนี้ยคือจำเป็นที่จะต้องส่ง engineer ค่ะ แล้วก็จริงๆเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็น engineer นะคะ ทางผู้บริหารก็น่าจะมาแบบอัปเดต skill ของตัวเองได้ค่ะ
ผมว่า หนึ่งถึงห้า pain point ที่ได้รับในวันนี้ก็สามารถเอาไปปรับประยุกต์ใช้กับหน้าที่การทำงานของตัวเอง แล้วก็การขายการเข้าหาลูกค้าได้ดีเลยครับ